รับสู่ Navigator ครับ
Navigator นี่ไปไหนนี่ไปไหน โอ้ยเหี้ยแม่งเป่าแล้ว ทางถึงก็ถึงแล้วไม่เข้าป่าเห็นปะ ถึงแล้วแหละ
ไม่ถึงจะได้ก็ไม่ถึง
จ้ะ จูอ้อมอะไรไม่รู้ป่ะแหละ
ไปทางลูกไม่จบ เดินขาแล้วเพื่อน
โอ้จ่ายแม่งเดินสบายใจเลย ตั้งหลังเป็นไงบ้างครับ ข้างหน้าเป็นไงครับ
ข้างหน้านี่ น้ำใสมาก
น้ำใสมากเลย
น้ำเย็นครับ
โอ้ โอ้
โอ้ยคนดูดโอ้นี่มัน น้ำที่เดิม
อ่าเราจะลงอีกรอบนะไม่ใช่ละ
เป็นวงกลมอ่ะ
โอ้ถึงค่ายแล้วป่ะมันจุดจบแล้วมันมันจะจบแล้วป่ะ
ต้อนรับสู่ Navigator ครับตอนนี้ถึงที่หมายแล้ว
part สาม part สาม
part สาม
เออ part สาม
part สาม ตอนนี้ปวดฉี่มาก
สัมภาษณ์ครับสัมภาษณ์สัมภาษณ์ครับ
เหนื่อยมากครับ
เหนื่อยมาก
ไหวครับ แต่ปวดขี้ด้วย
ปวดขี้ อะไรกินกินขนมปังไหมบิ๊ก
อร่อยดีครับ
คนทุกคน
อ่า
ตอนนี้กับผม อย่าพึ่งอย่าแทรก
เรียนมาสามปี
เวลาของกู
เรียนมาสามปี
ตอนนี้เรียนมา
เป็นไงบ้าง
ครับในที่สุดก็จะได้ถึงจุดสิ้นสุดนะครับแม่
ไม่ติดไม่ติดปลาขนุน เอาไหมเอาไหมเอาไหม